คริสตัลแว็กอะมันเริ่มต้นยังไงใช่ปะต้องเล่าให้ฟังตั้งแต่เด็กเลยนะคือเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ตัวผมเองอะครับเป็นคนที่ไม่ได้มีโอกาสในการที่จะเรียนได้สูงๆเหมือนคนอื่นเขาเพราะว่าบ้านผมยากจนพ่อแม่ผมแยกทางกันต่างคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ตัวผมเองเนี่ยก็เลยต้องมาอยู่กับย่านะครับก็โตมาด้วยเบี้ยยังชีพคนชรานั่นแหละก็อยู่กันแบบนั้นนะครับไปโรงเรียนก็วันละ20 บาทอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ลำบากอะไรกับชีวิตมากเนาะสมัยก่อนทีนี้มันมีวันหนึ่งที่มันเป็นจุดพลิกที่มันเปลี่ยนชีวิตผมเลยก็คือวันที่เรียนจบแล้วทีเนี้ยมันจะต้องเดินแบบผมเรียนแผนกวิชาธุรกิจแฟชั่นใช่ปะเมื่อก่อนผมเรียนแฟชั่นแล้วทีเนี้ยอาจารย์ก็บอกว่า jira jirayut เธอต้องเดินแบบนะเธอต้องใส่ชุดเนี้ยเดินแบบนะแล้วครูเปิดชุดมาครับตกใจมากเป็นชุดผู้หญิง <laughs> คือเขาบอกว่าหุ่นเรามันสูงแล้วก็มันมีเอวอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนั้นเป็นคนผอมๆอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็เลยบอกว่าแต่งหญิงได้ไหมอะไรเงี้ยแต่งหญิงให้หน่อยสิแต่ด้วยความที่ เราเป็นผู้ชายอ่ะแต่ว่า จะทำยังไงอ่ะขนหน้าแข้งก็เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกลับมาบ้านเราก็เครียดไงวันนั้นเป็นวันที่เราเครียดมากๆแล้วทีนี้ก็ ทำไงดีวะตังค์ไม่มีซื้อจะไปซื้อหวีดก็ไม่มีตังค์ซื้อเลยตอนในเซเว่นมัน99 บาทใช่ไหมสมัยก่อน ผมก็เครียดไงหาทางออกก็เลย search อินเทอร์เน็ตฮะว่ามีวิธีไหนไหมที่จะกำจัดขนได้อะไรเงี้ยจะโกนดีไหมถ้าโกนมันก็แข็งเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าโกนเนี่ยขนขาเรามันจะขึ้นมาเยอะกว่าเดิมแน่นอนก็เลยคิดว่าไม่เอาดีกว่าไม่โกนดีกว่า แว็กเอาดีกว่าหาวิธีโทรหาพี่โทรหาเพื่อนที่เคยแว็กนะครับมันมียี่ห้อแว็กไหนแบบราคาเท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยได้ราคามานะแต่มันไม่ได้ซื้อนะครับเพราะว่าราคามันก็สูงมา450 บาท ก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวแม่งทำเองดีกว่า เปิดหนังสือนะหนังสืออ่านหนังสือผมชอบอ่านหนังสือวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย ตัวของไซรัปตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยทำยังไงที่จะเอามาทำให้มันเป็นแว็กซ์ได้ผมก็นั่งดูนั่ง search หาข้อมูลปรากฏว่าผมก็ไปเจอตัวน้ำตาลตัวหนึ่งที่เอาไว้ทำลูกอมอะครับก็เลยเอาตัวนั้นมาทำแว็กซ์ทีเนี้ยทำไปทำมาปรากฏว่ามันออกเว้ย มันออกเราก็ดีใจไงกำจัดขนหน้าแข้งตัวเองเสร็จสรรพวันนั้นเรียบร้อยเลยก่อนที่เราจะไปเดินแบบในวันพรุ่งนี้เช้าโทรหาเพื่อนแล้วก็บอกว่ามึงทำยังวะมึงกำจัดขนหรือยังอะไรเงี้ยเพื่อนบอกว่ายังเลยยังไม่มียังหาซื้อแว็กไม่ได้เราก็เลยแบบว่าทำเป็นกระปุกกระปุกกระปุกเอาไปขายเพื่อน ตั้งแต่นั้นมาเราก็มีไอเดียว่าเอ๊ะถ้าเราเอาไปขออย.แล้วก็ทำให้เป็นธุรกิจไปเลยอะแล้วเอามาขายออนไลน์เงี้ยมันจะดีไหมอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นจุดเริ่มต้นของการทำแว็กซ์นะครับจากเด็กที่ครอบครัวไม่สมบูรณ์จากเด็กที่ติดลบจริงๆตอนที่ผมเริ่มทำแว็กเนี่ยผมเรียนจบแค่ปวช. แล้วมันไปต่อไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีตังเรียนต่อมหาลัยเราก็เลยคิดว่าโอเคเราจบแค่นี้ก็ได้แต่ว่าเราก็ไม่หยุดเรียนรู้นะครับหนังสือก็จะเต็มบ้านเลยเห็นไหมเพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าสมมติว่าผมไม่ได้โอกาสในการเรียนแบบในมหาลัยอย่างเงี้ยขอมาเรียนข้างนอกขอเรียนกับหนังสือขอเรียนด้วยตัวเองแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เก่งแล้วก็สามารถจะทำธุรกิจได้ผมคิดว่าเรื่องราวนี้มันอาจจะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนในช่วงนี้ได้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย หลายๆคนกระทบจริงๆอันนี้เห็นใจนะครับว่าชีวิตเรามันเป็นช่วงที่ตกต่ำใช่ไหมแต่ว่าคุณต้องอย่าหยุดพัฒนาครับถ้าคุณแบบไม่หยุดพัฒนานะยังไงชีวิตข้างหน้าคุณมันก็มีแต่ขาขึ้นอยู่แล้วอะครับ